สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ใกล้เที่ยง แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เงินเข้าสี่กลุ่ม รับเงินวันนี้ครับ ก็ประกอบไปด้วยผู้ติดเชื้อเอดส์นะครับ ที่ขอรับการช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาเอาไว้ วันนี้ได้รับเงิน ห้าร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ บางรายอบต.หรือเทศบาลนัดรับเป็นเงินสดในกรณีไม่ส่งเลขที่บัญชีนะครับ กลุ่มนี้จะได้รับเดือนละห้าร้อยทุกเดือนตลอดชีวิตนะครับ ก็กลุ่มที่หนึ่งรับไปแล้วนะครับ วันนี้ห้าร้อยบาท เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับ กลุ่มสอง เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด วันนี้ก็มีการโอนหกร้อยบาทให้คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับ คุณแม่ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงหกปีนะครับ ได้ทุกเดือนจนกว่าบุตรจะอายุครบหกปีบริบูรณ์นะครับ เงินเข้าแล้ววันนี้หกร้อยบาทนะครับ กลุ่มที่สามครับ ผู้พิการครับ รับเบี้ยพิการ ผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับ หนึ่งพัน ครับ ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับ แปดร้อย ครับ ผู้สูงอายุครับ กลุ่มที่สี่ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุรับอัตราเดิมนะครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อยเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อยแปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อยเก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน สี่กลุ่มรับเงินครับ วันนี้ไปเบิกธนาคารมาใช้จ่ายได้นะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับพี่น้องชาวนาครับ บ่ายวันนี้ครับ แปด พฤศจิกายนประชุมนบข.หรือว่ามีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินะครับ ซึ่งไร่ละพันช่วยชาวนาจะมีหรือไม่มีก็ต้องรอฟังผลการประชุมวันนี้แหละครับ ซึ่งหลังการประชุมคณะกรรมการชุดนี้นะครับ ช่องของเราจะติดตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังว่าตกลงคณะกรรมการคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติเขาประชุมอะไรกันบ้าง ไร่ละพันเขาได้หยิบยกไปพูดเพื่อที่จะช่วยชาวนาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าหากจะมีการช่วยชาวนาไร่ละพันนั้น จะต้องผ่านการประชุมของคณะกรรมการชุดนี้ก่อน หากคณะกรรมการชุดนี้เห็นชอบ ก็จึงจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ แต่ถ้าเรื่องนี้ยังไม่ถูกบรรจุในวาระการประชุมวันนี้ เรื่องไร่ละพันช่วยชาวนาก็ยังจะไม่มีนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ